ณิชา เปิดโหมดแซ่บพริกยกสวน ลุคล่าสุดทำทะเลเดือด ใครว่าหวาน ณิชาณัฏฐณิชา เปิดโหมด แซ่บพริกยกสวน ลุควันพีซเว้าสูงปรี๊ดทำทะเลเดือด ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงใครว่านางเอกต้องหวานอย่างเดียว เพราะล่าสุดเนี่ยนางเอกสาวสุดฮอตณิชาณัฏฐณิชา เขาลุกขึ้นมาเขย่าวงการแล้วค่ะ ด้วยการประกาศศักดา ความแซ่บระดับพริกยกสวนทำเอาโลกออนไลน์เนี่ยลุกเป็นไฟ อย่างแท้จริง สำหรับณิชาณัฏฐณิชานะคะเธอเข้าวงการมาตั้งแต่ประมาณอายุ 17 ปีค่ะ เริ่มจากงานถ่ายแบบเล่น MV ก่อนจะได้เป็นนางเอกช่อง 3 ในปี 2555 จากนั้นก็มีผลงานต่อเนื่องเป็นที่รักของแฟนๆ จนกลายเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการค่ะ รายงานข่าวแจ้งว่าณิชาเขาปล่อยภาพ ลุคต้อนรับซัมเมอร์ริมทะเลที่ปังสุดๆ ค่ะด้วยการใส่ชุดวันพีซที่เว้าสูงปรี๊ดโชว์หุ่น S-Curve ผิวขาวออร่า ที่สว่างวาบทำเอาแฟนๆ ตะลึง ในความเซ็กซี่ที่ซ่อนรูปไว้ภายใต้ลุคหวานๆค่ะ แต่ความเผ็ดร้อนของณิชาเนี่ยไม่ได้เพิ่งมานะคะ ย้อนดูลุคเก่าๆของเธอเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละลุคคือไม่ธรรมดา ตั้งแต่เดรสซีทรูบางเบา โชว์สัดส่วนแป๊ะ หรือแม้แต่ลุคชิลๆอย่างเสื้อกล้ามกับยีนก็ยังดูเซ็กซี่มีสไตล์ และมีคลาส ค่ะ เบื้องหลังความมั่นใจเกินร้อย ที่เราเห็นจากทุกลุคของณิชาก็คือทัศนคติ ที่เชื่อมั่นในตัวเองและกล้าที่จะท้าทาย กรอบคำว่านางเอกต้องเรียบร้อยผ้าพับไว้ เธอพร้อมจะเปิดโหมดให้แฟนๆ ได้เห็นครบทุกรส ทั้งหวานก็ได้แซบก็ได้ แล้วแต่ใจเธอจะ create เลยค่ะ งานนี้บอกเลย ใครไหวไปก่อน เพราะณิชาณัฏฐณิชาเขามาแรง จริงๆ ค่ะ พิสูจน์แล้วว่าเธอคือผู้หญิงยุคใหม่ ที่สวยเก่ง มั่นใจ และพร้อมจะเฉิดฉาย ในทุกบทบาทและทุกลุค ใครที่ยังไม่ได้เห็นความแซ่บแบบเต็มข้อ ของเธอเนี่ยต้องรีบ ไปกดติดตามอินสตาแกรมเลยนะคะ รับรองว่าตาค้าง จะลืมหายใจแน่นอนค่ะ แถมขอเพิ่มความเห็นส่วนตัวจากแอดมินตรงนี้เลยนะคะ ในฐานะผู้หญิงด้วยกันยังรู้สึกว่าณิชาเธอน่ารัก แล้วก็แซบแบบปุ๊กปิ๊กในสไตล์ของเธอจริงๆค่ะ เห็นแล้วอยากจะตะโกนให้ลั่นสตู ไปเลยว่าทะเลขาวโว้ย